สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรส้มจ้าพอดีไปช็อปที่ตลาดมานะคะ ได้ส้มมาลูกใหญ่มาก ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้อ่าไปอ่าไหว้ขึ้นศาลพระภูมิมานะคะ ขึ้นศาลพระภูมิมา ก็แล้วนี้ก็ลาแล้วนะคะ เราลาแล้วก็ทานได้นะ นี่ดูดูดู อันนี้ก็คือปอกเอาไว้แล้วอู้ข้างในสีสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่จ้าเราปอกเป็นสีซีกเลยนะอ่ะเรียบร้อย แกะเปลือกชิมกันเลยค่ะอันนี้ปอกง่ายๆกัน ปอกง่ายๆกันเลยหวานๆเลยหวานๆเลยดูสิดูสิสีก็สวยด้วยดูดิอันนี้อีกลูกนึงสวยมากเลยนะคะ สีสวยมากเลย อืม อืมหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่ว่ารสชาติดีมากๆเลยนะคะวิตามินซีเน้นๆวิตามินซีเน้นๆ
กินเต็มเลยแม่
อืมอืม
แม่กินเต็มห้องเลยไม่ได้
ลูกชายอย่ามาออกกล้องนะคะ
กินด้วย
อืมหวานอร่อยใช้ได้เลยค่ะอ๋อไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรับประทานต่อนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปของผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านค่ะ